สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สวัสดีค่ะ ชีวิตพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์มีความสุขเพิ่ม 2 เท่าจากลูกเมีย เป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของหัวใจเลยจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับการฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 39 ปีโดยปีนี้เวียร์ได้พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวซึ่งมีภรรยาวิกกี้พีมนยากับลูกสาวตัวน้อยน้องวิลินไปทำบุญทานข้าวและเป่าเค้กเรียบง่ายแต่น่ารักสุดๆ ทั้งนี้เวียร์ยังเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าวันเกิดปีนี้ไม่รู้ครบกี่ขวบรู้แต่ว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นอีก2เท่าจากคุณภรรยาและลูกแสนตัวน้อยของเรา ขอบคุณวิกกี้ที่วันนี้พาเราไปกินข้าวปล่อยปลาทำบุญวันเกิดและจบด้วยเป่าเค้กกันที่บ้านน่ารักที่สุดเลยครับ ขอบคุณกำลังใจตัวน้อยของเรา และสุขสันต์วันเกิดคุณแม่แหม่มของพวกเราด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกวันครับ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณ Trusto Media ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ